สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการทำกราฟ phase diagram ของ binary mixture ครับ ซึ่งกราฟอันนี้ดูนะ มันจะเริ่มอย่างนี้ เริ่มจากคล้ายๆกฎของราอูลนะครับ ก็จะมีเส้นแกนตั้งนี้ใช่ไหม แล้วแกนนอนไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้เหรอ อ่ะ สมมติแค่นี้ สิบ ช่อง ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ โดยที่แกน y เนี่ยจะเป็นอุณหภูมินะ ส่วนแกน x จะเป็นเศษส่วนโมล แต่เขียนจะเขียนนี่อยู่ <laughs> จะเขียนอยู่ในรูปของตัว z นะครับ สมมติว่า z ของสาร A อ่า เดี๋ยวต้องจำลองภาพก่อน เฮ้ย อันนี้คือกราฟอะไรอาจารย์ ถ้าเกิดจำได้ มันคือสารผสมครับ สมมติว่าเรามีบีเกอร์อยู่อันหนึ่ง ในนี้จะมีสาร A กับสาร B ใส่เข้าไปแล้วเกิดเป็น solution หรือสารละลายนะครับ A บวก B สารละลาย เอ บี นั่นเอง มีโมเลกุล A มีโมเลกุล B ผสมกันอยู่นะครับ ทีนี้ตัวสารละลายเนี่ย ดูนะ ปกติเนี่ยมันก็จะมีการกลายสภาพได้ใช่ไหม ถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงขึ้น มันก็จะกลายเป็น ไอ นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นจะกลายเป็น ไอ ผมขอเลือกสีนิดนึงครับ สีฟ้าครับ นี่ solution เอ บี นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงมันจะเกิดการระเหย แล้วก็กลายเป็น ไอ อ่า แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำมันก็จะควบแน่นกลายเป็นของเหลว เพราะฉะนั้น ในเรื่องกฎของราอูลเนี่ย เราก็จะพิจารณาในเรื่องของอ่าสถานะ vapor หรือ ไอ นะครับ ไอ ของสารกับสถานะ liquid หรือสถานะของเหลว โอเคไหมอ่า และมันมีโมเลกุล A กับ B ผสมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเขาดูองค์ประกอบเออดูว่ามันมีอะไรมากกว่าอะไรเนี่ย เขาจะใช้ในรูปของ mole fraction นะครับ ใช้ mole fraction หรือเศษส่วนโมล mole fraction หรือเศษส่วนโมล โดยที่เศษส่วนโมลเนี่ย ปกติเวลาเราคิดก็คือตัว x จำได้ไหม เอ็กซ์ เอ จะเท่ากับจำนวนโมลของสาร A หารด้วยจำนวนโมลรวม ซึ่งมันเป็นสารผสมสองตัวก็มีแค่โมล A บวกกับโมลของสาร B นะครับ อันนี้คือเศษส่วนโมล ซึ่งหลาย ๆ ครั้งผมจะเขียนย่อ ๆ ว่า เอ็น เอ ส่วน N รวม N รวมก็เขียนเป็นตัว N ตัวเดียวนะครับ เศษส่วนโมลก็จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง ไม่เกินนะครับไงแกน x ก็จะเป็นเลข ศูนย์ ถึงเลข หนึ่ง ประมาณนี้ แต่ทำไมอาจารย์เขียนเป็นตัว z น่ะ ไม่ใช่ตัว a ไม่ใช่ตัว x เพราะว่าตัว z เนี่ยเขาเรียกว่า overall composition นะครับไอ้ตัวนี้มันมีชื่อเท่ๆด้วย overall composition นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งอะไรครับ เป็นได้ทั้ง I ก็ได้ เศษส่วนโมลของ I เศษส่วนโมลของของเหลว เราก็เลยใช้ตัว Z ซะเลย ที่มาของ overall คืออะไร ถ้าคุณมันมันเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันเป็นของเหลว ถ้ามันเป็น liquid เราจะเขียนมันว่าลูกศรนะครับ เขียนมันว่า ไม่สวยเลยลูกศร เขียนแทนด้วย เอ็กซ์ เอ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเป็น I เรากำลังพิจารณาส่วนของ I นะครับ หรือ vapor เราจะเขียนมันเป็นตัว Y A นี่เห็นยัง ถ้าเป็น liquid เขียนด้วยตัว X อ่า เอ็กซ์ เอ แต่ถ้าเป็น I เขียนด้วยตัว Y A นะครับ เขาเลยเรียกรวมกันว่ามันเป็น X หรือ Y ก็ได้ เลยเรียกว่าเป็นตัว Z นะครับ หรือตัว Z นะครับ overall composition ทีนี้มาดูเส้นกราฟ กราฟก่อนเนี้ยมันจะสวยๆหน่อย <laughs> ผมจะใช้สี สีอะไรแทน vapor ดีวะ เอาสีเหลืองแทน vapor นะครับ มองเห็นปะเอาสีส้มดีกว่า ชัดหน่อย สีส้มเป็น vapor อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเอียงยังไงก็ได้นะ อาจจะเอียงขึ้นไปทางขวาหรือเอียงขึ้นทางซ้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราวาดยังไงนะ และอีกเส้นหนึ่งคือเส้นสีฟ้า เอ้ย โค้งๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ เส้นสีส้มเนี่ยเราเรียกว่าเส้น I vapor นะครับ vapor line แล้วกัน เส้นของ I ส่วนเส้นสีฟ้าก็จะเป็นเส้นของ อ่า liquid นะครับ liquid line เพราะอะไร เพราะถ้าอุณหภูมิสูงกว่าไอ้เส้น vapor line ตรงนี้ สถานะของสาร อ่า ยิ่งสูง อุณหภูมิยิ่งมาก อุณหภูมิยิ่งสูง สารก็ต้องไง ยิ่งระเหยเป็นไอมากขึ้นนั่นเอง งั้นสถานะตรงนี้เป็น vapor ครับ เป็น ไอ นะครับ โซนนี้นะ โซนนี้ทั้งหมดเลยนะ เป็น vapor นะครับ โอเคไหม เช่นเดียวกัน โซนด้านล่างก็ต้องเป็นอะไรครับ โซนด้านล่างทั้งหมดก็ต้องเป็น liquid ทั้งหมดด้วยเช่นกัน โซนนี้นะ ด้านล่างนี้นะครับ พวกนี้เป็น liquid โอเคไหม จานเราตรงกลางเป็นอะไร ตรงกลางก็ต้องเป็นอะไร เดาได้เลย เป็น vapor liquid บวก vapor นะครับ liquid และ vapor ผสมกัน เออ อยู่ร่วมกันนะครับ ทันปะอ่า เส้นสีส้มเป็น ถ้าเส้นอยู่ด้านบนน่ะ ติดอยู่กับ vapor เป็น vapor line นะครับ ด้านล่างเป็น liquid line ถ้าอยู่ตรงปล่องกลาง ผมจะเรียกมันว่าปล่องกลาง ปล่องกลางคืออะไร ไอโซนนี้ทั้งหมด โซนนี้จะต้องมีสอง สอง อ่า สองเฟสผสมกัน คือมี liquid phase นะครับ แล้วก็ vapor phase โอเคไหม ทันปะ ทันเนาะ ทีนี้มาดูว่าในกราฟนี้บอกอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งมันจะบอกจุดเดือด ของสาร A บริสุทธิ์ได้ครับ ซึ่งผมจะเขียนย่อๆว่าเป็น ที เอ star อย่างนี้คือจุดเดือดของสาร A บริสุทธิ์นะ มีค่าเท่าไหร่ อ่า ซึ่งโจทย์ก็จะถามอีกอันนึงแล้ว ที บี star ล่ะ มีค่าเท่าไหร่ด้วย สาร B บริสุทธิ์ โอเคไหม พิจารณากราฟก่อน อันนี้คือตัว A ใช่ไหมองค์ประกอบของตัว A ซึ่งถ้าเศษส่วนโมลของ A เป็นหนึ่งเนี่ย หมายความว่าตรงนี้มีแต่อะไรครับ มีแต่สาร A หรือเป็น pure A นั่นเอง มันก็จะสอดคล้องกับตัว star ตรงนี้นะครับ โอเคไหม แล้วถามว่าสาร A บริสุทธิ์เนี่ย pure A มันเปลี่ยนจาก liquid เป็น vapor ตรงไหนดูสิ มันเปลี่ยนตรงนี้ไง มันเปลี่ยนตรงนี้จากตรงนี้เป็น liquid อยู่นะตรงนี้เป็น liquid แต่ตรงนี้เป็น vapor จุดเปลี่ยนคือตรงนี้ เพราะงั้นตรงนี้ก็คือจุด ที เอ star นั่นเองนะครับ ผมเขียนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที เอ star เช่นเดียวกันแล้ว ที บี star หายังไง มันก็ต้องจุดนี้ไง เพราะจุดนี้คือไม่มี A จุดนี้ไม่มี A ไม่มีสาร A ก็เลยมีแต่สาร B นะครับ มีแต่สาร B จุดนี้ก็เลยเป็นจุด ที บี star หรือจุดเดือดของสาร B บริสุทธิ์นะครับ ทันไหม ตอนนี้ดูจุดเดือดบริสุทธิ์เป็นแล้วนะนะครับ ต่อไปมาดูการเปลี่ยนแปลงของกราฟครับ สมมุติเส้นเส้นหนึ่งที่องค์ประกอบคงที่ สมมุติเส้นนี้ องค์ประกอบคงที่ที่ แซด เอ เท่ากับ ถ้าดูนะ ตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมก็แบ่งช่องตามนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า นะครับ เส้นนี้องค์ประกอบคงที่ครับ เราจะเรียกมีชื่อเรียกด้วยนะ เราจะเจอ isotherm isochoric isobar อันนี้เรียกว่าเส้น isopleth L E T E line เส้นเนาะ เส้น isopleth นะครับ เวลาพิจารณาจะพิจารณาจากของเหลวแล้วกัน แล้วพอของเหลวพอของเหลวไปแตะเส้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วถ้าอยู่ระหว่างเส้นเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเกิดไปแตะเส้นสีส้มเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าเกิดลอยเหนือเส้นสีส้มไปเลย เพิ่มอุณหภูมิจนอุณหภูมิมันเลยเส้นสีส้มมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมได้แต่ละจุดเป็นเลขแล้วกัน จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ และจุดที่ห้านะครับ ผมขอลบตรงนี้ ไอ้จุดเดือดสาร A บริสุทธิ์ไม่ใช่ละ คุณเข้าใจละนะครับ ณ จุดที่หนึ่ง อธิบายแบบพูดพูดไปเลยนะ จุดที่หนึ่ง สถานะอะไรลูก สถานะเป็นอะไรลูก สถานะก็ต้องเป็น liquid เห็นไหมเออ พอ liquid ที่จุดที่หนึ่งถูกให้ความร้อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่สอง มันไปแตะเส้นอะไรครับ เส้น liquid line ซึ่งพอแตะตรงนี้จะเห็นว่ามันจะต้องมีอะไร มันเริ่มเกิดอะไรครับ มันเริ่มเกิดการเดือด มันจะต้องเริ่มมี liquid กับ vapor ผสมกันแล้ว เพราะฉะนั้น ณ จุดที่สอง จุดที่สองนะ เกิดอะไรขึ้น เกิดไอ กลุ่มแรก หรือเราอาจจะพูดว่ามันเกิดการเริ่มอะไรครับ เริ่มเดือดก็ได้ครับ สารเริ่มเดือดครับ เริ่มมีไอเกิดขึ้นครับ เริ่มมีไอเกิดขึ้น ถามว่า เอ๊ะ แล้วองค์ประกอบของ liquid ล่ะ อ่า liquid นะครับ องค์ประกอบของ liquid ของ liquid เป็นเท่าไหร่ครับ มันก็ยังเป็นเท่าเดิมครับ เพราะว่ามันแค่เกิดไอขึ้นมานิดเดียว นึกออกไหมเป็นไอก้อนเล็กๆเกิดขึ้นมา แต่ว่าส่วนใหญ่ยังเป็นของเหลวอยู่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของเหลว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มมีไอเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของ liquid ในรูปของเศษส่วนโมลตรงนี้ อ่า พอมันเป็น liquid แทนด้วยอะไร พอเป็น liquid ต้องเขียนด้วยตัว เอ็กซ์ เอ นะครับ เราเขียนว่า อ๋อ องค์ประกอบของ liquid ก็คือ เอ็กซ์ เอ ยังเป็น ศูนย์จุดห้า อยู่ แต่องค์ประกอบของ vapor อ่ะ เมื่อกี้เราบอกว่ามี vapor เกิดขึ้นใช่ไหม vapor ที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องเขียนในรูปของ วาย เอ เท่ากับเท่าไหร่ อ้าว อาจารย์จะรู้ได้ยังไงแบบนี้ รู้ได้นะครับ โดยการลากเส้นผูก ไอ้ เส้นผูกคืออะไร เดี๋ยวใช้สีชมพูเป็นแผ่นเลย เส้นผูกคือการลากเส้นขนานกับแกน x ครับ จากจุดที่สองที่เริ่มเกิด ไอ ไปตัดกับ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ตัดกับใครเลย แสดงว่าผมวาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปกติมันต้องไปตัดกับเส้น vapor เออ อันนี้ไม่ตัด vapor เว้ย วาดไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวทำไงดี ขอแก้เส้น liquid หน่อยนะ วาดโยน่าเกลียดไปหน่อย จึ๊บ มันต้อง มันต้องแบบนี้ อืม ก็เลยไม่โค้งสวยๆเลยนะครับ ปื๊ด อ่ะ ประมาณนี้ จุดที่สองขอเลื่อนนิดนึง ซึ่งก็ไม่ได้กระเทือนอะไรมาก จุดสองอยู่นี่นะ ก็เป็นเกิดไอก้อนแรกเริ่มเดือดนะครับ งั้นจุดที่สองเนี่ย พอลากเส้นขนานไป ปึ๊บ มันจะไปตัดกับ vapor ตรงนี้ ตัดซะเฉียดเลย <laughs> เส้นที่ผมลากขนานแกน x จากจุดสองไปเนี่ย แล้วตัดเส้นสีส้มนะครับ อันนี้คือเส้นผูกนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเส้นผูก หรือ tie line นะครับ เส้นผูก tie line tie เหมือนโบไทอะ เนคไท นะครับ แล้วก็องค์ประกอบของ vapor ก็เป็นเท่านี้ เท่าไหร่เนี่ย ติ๊งต่างว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ใช่ไหม ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วกัน อ่า เพราะงั้นเราจะตอบว่าองค์ประกอบของ I อ่า ดูนะ ดูอีกที จากจุดที่สอง ลากอะไรครับ ลาก tie line ไปเชื่อม ไปตัดกับเส้น เส้นของ vapor นะครับ เส้นสีส้ม แล้วก็ดูว่าองค์ประกอบที่มันตัดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ตรงนั้นคือองค์ประกอบของ I นะครับ วาย เอ จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเอง ยังนะครับ ถ้าถามว่าสัดส่วนมีเท่าไหร่ เอ็กซ์ เอ นะจุดนี้ก็มีประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เลขเลขสมมุตินะ แต่ว่ามี วาย เอ แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะครับ เก้าสิบเก้า ส่วนกับ หนึ่ง ส่วนเนาะ มองเห็นภาพไหม ต่อไปเมื่อมันเคลื่อนที่ไปจุดที่สามเกิดอะไรขึ้น ณ จุดที่สามก็คืออยู่ในสมดุลนะครับ อยู่ในสมดุล I และของเหลวนั่นเอง ถูกป่ะ เพราะมันอยู่ในโซน I ของเหลว พออยู่ในสมดุล I ของเหลว เหมือนเดิม ก็ต้องมาถามว่าแล้วองค์ประกอบ liquid กับองค์ประกอบ vapor มันเท่าไหร่ ก็ก๊อปตรงนี้ไปเลยนะครับ เอามาวาง อ่า คำถามเดิมเห็นไหม แต่เป็นจุดที่สาม แล้วทำยังไงอ่ะอาจารย์ วิธีการก็ไม่ยาก คุณต้องลาก type line เช่นเดียวกันนะครับ ใช้สีชมพูนะ ปนๆหน่อย ผมก็ลากเส้น เส้นผูกครับ ตัดผ่านจุดที่สาม แล้วก็ไปตัดกับเส้นสีน้ำเงิน เอ้ย สีฟ้า และสีส้ม อ่า สมมุติเป็นจุดนี้นะครับ ก็จะบอกได้ว่าโอเคได้เลย เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของ liquid ก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้ตัด liquid ใช่ไหม ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ องค์ประกอบ liquid เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เอ็กซ์ เอ ก็เลยเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง ส่วน วาย เอ ไปตัดที่เท่าไหร่ครับ วาย เอ ไปตัดที่ตรงนี้ ตึ๊ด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  ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า งั้น วาย เอ ก็จะเปลี่ยนครับ องค์ประกอบของตัว I จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ ทันไหม เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์